เด้อเงินติงเอ้ย แล้วกูเอาเงินเบอร์พันพูเด็กน้อยนี่เด้อ เงินเฮาเฮินเฮาเนาะเออไม่ใช่ว่า
เป็นอะไรโหดแซ่บอยู่บ่
โอ้ยแซ่บอยู่ได้ แต่ว่าลายอีหลี
หลายเลย
เจ้าเยอะ
ถามเขาผู้เดียวเนาะพี่ก็แซ่บอยู่ได้
แซ่บอยู่บ่ทางพ้นกะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอฟ ซี ไอโหดพ้นมาแต่ฟังไทยเนาะ
อืม
มากินข้าวปุ้นผู้ไทยฟังลาวเป็นอะไร
มากับมน
มวน
อืม
คือคือฟังไทยอยู่บ่เสียงเว้าสำเนียง
เอาบ้านค่อยกับเบ้าเป็นเดียวนี่แล้ว
ว่าแนวเดียวนี่บ่
เบ้าในเดียวเลย
เออว่าผู้ไทยแนวเดียว
เอาเดี๋ยวนี่ได้จะมานะจะมา
แสดงว่าว้าวอันห้าว้าวนี่ฮู้เริ่มหมดแนวเดียวเนาะ
โอ้ยก็ฮู้แล้วเนาะปล่อยล้ำเลย
โอ้
อย่าปล่อยล้ำเลย
ปล่อยจะได้เพิ่นน่ะเพิ่นหูได้เพิ่นเหรอ
โอ้ยบ้านเฮาปล่อยเพื่อวิเป็นตีโลด ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเนาะทักทายสบายดีตอนเช้า มื้อนี้ค่อยสิพาพี่พาน้อง ไป ขึ้นเฮิรนไปขึ้นเฮิรนใหม่ไปขึ้นไปขึ้นบ้านใหม่ของเอ้ยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดินสามเอาใหม่สามคำเพิ่นขึ้นเฮิรนใหม่มื้อนี้ล่ะ ค่อยไปได้ไปถ่ายเอา แบบที่เขาเฮ็ดประเพณีเดินสามเอาใหม่สามคำนี่เนาะแบบเขาขายประตูล็อกประตูเล้านี่ค่อยไปได้ถ่ายเอาเพราะว่า ค่อยการไปขึ้นเฮิรนเอ้ยเนาะพี่น้องไปขึ้นเฮิรนไปขึ้นบ้านใหม่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาทำงานล่ะ เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่ไว้ ค่อยเปผมเปพี่เดือแล้วล่ะ ทักเปผมแล้วเราค่อยสิไปเนาะตอนนี้หากวีผมแล้ว อันยังไม่ได้เปผมเลยเยอะไปไปแบบท้านี่ผัดคือเราไปไม่ได้นะพี่น้อง แบบอัน ผมยำยะยำยี่ไปผัดมีคือหมู่เนาะเราต้องเปผมหมดแล้วเพื่อมันแล้วก่อนยังไปเนาะพี่น้องไปพบไปพบเดียวอยู่อันเฮิรนเอ้ยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ผ่าขวัญเฮากาแต่งเพิ่นแต่งแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
ได้แล้วบ่เฮ้ยเพิ่มชาติเนาะชาติ ชาตินี้
เครื่องข้าวเหล้าแรมพี่เลกะเต็มหมดแล้วล่ะ นี่เพิ่นกำลังจะเฮ็ดพิธีปู่จอยเพิ่นกำลังจะเฮ็ดพิธี
ทีแล้วนี่ นอน ตัวนี้แหละ นอนนอนนอนตัวนี้
มาแล้วไปโก้นะผู้เขาปู
อ่ะลุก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 อย่าพาเชื่ออย่าพาเชื่อแล้วมายังเชื่อคนเอาได้ไหน อีรัต
ตอนนี้เพิ่นกำลังเต็มแบบเฮ็ดพิธีเนาะพี่น้อง แบบแห่แบบ
แม่แป้เอ้ยมาเด้อแม่แป้เด้อ
เครื่องของฮีตของประเพณีเครื่องของแบบ ที่นอนที่เฮามีแบบนี้ เสื้อผ้าที่ของใช้ต่างๆ
อ่าใช่ใช่เตรียมเด้อมาเด้อพ่อท่ามามีเครื่องทำของลุยเครื่องทำของลุยมามามา มากันมา เออ เงินไหลน้องต้องกันมาบ้านกันน้องรักน้องแฟนกันนี้ครับกันพูดเลย ก็คือพูดเลย เออแล้วก็เริ่มมาเยี่ยมยามทานถึง มาค้ำมาคูนนั่นแล้ว ครบชุดเนอ ค่อยใช้ผ้าฝ่ายเขาก็ก็ได้แล้วแข่งไปปิ้งก็กับนี่อืมเจออันกุบสองหน้าพระสองดาวค่อยก็เอามาเนอะค่อยยิงค่อยใช้ค่อยก็เอามาเมื่อเกินกำของคุณนับแต่กินข้าวมาคุณแค่ขอน้องห้าเพิ่นก็เอามามาแล้ว อ่าวางวางมาค้ำมาคูนอยู่บนชาติหลังนี้เลย ฮะไปไปไปขึ้นสูงไป ขนาด
ชิมนะ
เอ็ดภาษา
ไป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 อย่าตีเร็วไหมไม่อย่าตีเร็ว
เออ หลาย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 เกินหลาย
เฮาก็มีหน่วยหนึง
แล้วอันนี้ ค่อยใช้กันมา ของทางความกัน เอาไว้ ฮะ บ้านนี้ก็มาเอาเจ้าถึงเฮือนแล้วก็ได้ให้ดาภาพลงไว้ ฮะ โต๊ะบ้านเจ็ดได้บุเท่ามาเข้าเวินเท่าโอมุวะมุนมะมุนมามหามุนละมวยละหัวตุที่มะนาท่านนาท่านเต แล้ว ป้า เออหน้าพระด้วยแล้ว แล้วมันยำหนาวยำร้อนสิใครได้ยำหนาวคักแรงยำร้อนบ้า
อ๋อใครนั่นแน่ เออย่า
นอนรับพันดีเด้ขึ้นเฮิรนใหม่
เออ นอนรับพันดีเด้อนอนรับพันดีมีโชคพันคืนนี้นอนรับไปนี่น่ะเด้อ เออสิบช่วยเศร้าช่วยบ่ท้อช่วยใบแขมสิบแสนไล่เศร้าแหลมกับบ่ท้อแหลมใบเขาสิบเงาเศร้าเงาบ่ท้อเงาเดินนี้เดินเก่งช้างบ่ท้อช้างเอราวัณสิบพันเศร้าพันบ่ท้อพันคืนนี้ พันคืนนี้พันดีมีโชคเด้อพันว่าเศรษฐีให้เงินข้ามร้อยโกดเศรษฐีมาพูดให้เงินหลานบ่คาดถงเงินชาติหลังนี้พันว่าได้ขี้สางข่าวเพิ่งงานนิ่นคนเอาสิ่งของมาสู้เฮือนหลังนี้แต่นี้ต่อไปเฮือนชาติหลังนี้อยู่ดีมีแห้งเจ็บบ่ได้แค่ไม่ประสบแต่ความสุขกายสบายใจแค่เฮือนชาติหลังนี้นะเด้อ อ่าทุกคำคุณกับลูกกระหลานเด้ออ่ะ ที่เรื่องธรรมะมันอยู่นี่บ่
ถือผ้าขาวพามเนาะพี่น้อง
ละ ธรรมะที่เป็นเป็นมือเขาอะ
ที่เพิ่นอันนั้นน่ะเพิ่นจะเป็นฮีตอัน
เออดีดีได้ได้ได้
ฮีตของเพิ่นเพิ่นเฮ็ด ผ้าขาวผ้าน้ำแน่
สอง เมื่อครอบครัวชาติหลังนี้คือว่าแสดงวันนี้ก็เป็นมือสันเด้อ
คือคือเอยเนาะเพิ่นมา
วันนี้เป็นวันดีวันดีทีสุภลือถึกหน่วยชัยยะมะมหามงคล
มื้อนี้ก็ขึ้นเฮินเพิ่นนะ
ยังมีพญาผู้มีบุญองค์หนึ่งเสด็จมาจากเมืองมันคำทองมาแสวงหาจองบ่อนตั้งบ้านเปิดปุกสร้างเงินอยู่ชุ่มกินเย็น ความเป็นเข่งเค้นโคงจึงให้บ่มีมาพอแล้วตั้งโตปุกแปลงไปไพ่ไม่ตายว่าดีบ่ดีแล แต่ก้อนกี้บ่อนพระเจ้าสร้างโพธิสมภารกับแม่นบ่อนนี่ละเด้อ บ่อนพระเจ้าป้าพญามารผู้สาโหดกับแม่นบ่อนนี่ละบ่อนพระเจ้าโพธิชัดนิกรกับแม่นบ่อนนี่ละ มองบ่อนนั่งธรณีเอาข้ามมาปลูกไว้กับแม่นบ่อนนี่ละพาแก้วแก่นไทยว่าให้หมู่เจ้าอยู่สวัสดีเด้อหลานเด้อ หอยพันปีก็จะมีพ่อยไพ่มาตองให้หมู่เจ้าหนังอยู่ห้องแก้วซองเอาเงินเอาคำ มีผู้นำเอาสิ่งของมาให้ครับต้องคอยชมใช้ลุลังไหลมาเด้อเด้อคุณพระพุทธเพื่อกระยุเสากลางเด้อหลานเด้อคุณพระธรรมเพื่อกระยุเสาแหกรักษาไว้อันตราย เฮือนทางหลังบ่ใบเผาอืมพระไตรพระองค์พระสงฆ์เจ้าจงรักษา เพื่อชุกขีไปตลอดชุกไปฮอดลูกหลานเหลนย่ามีเว้นเหล็กมาแรงเข้าพระไตรเจ้าจงดูแล เฮือนหลังนี้อันพระเจ้าจงดูแล ขอให้พวกเจ้าทั้งหมดเว้นจากภัยสามโกธาความยากจะมีมากความจนอย่ามาใกล้ความขี้หายความขี้หายให้หนีปะ เฮือนหลังนี้เป็นเฮือนหลังคาอันป้อนโลกได้เด้อหลานเด้อลูกเด้อมีแต่โชคมีแต่ไส้เด้อเจ้าหลานเด้อ
สาธุ
นอนรับไปอย่าพันหายพันเลขหายสามตัวจริงเฮือนหลังนี้บ่เป็นเฮือนผีสิงพ่อเขา เป็นเฮือนพระพุทธเจ้าจงรักษาหักเป็นเฮือนพระธรรมะจงอบอ้อมอืมพระสงฆ์เจ้า อยู่เฮือนเฮาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นเฮือนแก้วนอนสบายเงินคำลายหลายล้านเข้าหมู่เจ้าเด้อ พวกหมู่เจ้าจะมีจนเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนบุญกุศลบ่มีบาปเป็นเฮือนทาบสมบัติทองเจ้าของเฮือนก็อยู่ง่ายจะเกี่ยวไกลในทางสี่ผูกับเมียให้ถูกต้อง ลูกและเต้าให้ฟังความแต่นี้ต่อไปขอให้สุขสบายเย็นเนื้อเด้อทั้งโคเสือและว่องบ้านสุขสำราญนางก้าวแล้วบนนางแก้วนันที่ทองของพระเจ้าสุขเกียประโตได้รับมาเลยแกลูกแกหลานทุกคนเด้อเท้าเด้อนางเด้
สา
อคุณคุณคุณจ้า เด้อ ไม่มีติพามาไหมเออ เอามาไหมละ ยัดปลาที่เขามากินโฮมกันนี่เออ อันนี้แหละบุญหลายจะได้มาพบหน้าเห็นตากันทั้งแก้วดองของเราทั้งเธอทั้งตั้มกันดีๆแล้วเออ มาพบหน้าเห็นตาแน่แน่แน่ เขาเหนื่อยยำยำ
หลังจากเพิ่นอวยพรพี่เลอเฮอแล้วแล้วก็อันนี้คือผ้าเข้าผ้าเข้าพามเนาะพี่น้องผ้าเข้าพามละ เพิ่นเฮ็ดฮีตแบบผู้ไทยนะ แล้วก็ พากันกินข้าวกินน้ำแบบ พ่อค้าควายมาแต่ไกลมาขอพักมาขอเช่าอยู่เฮือนแล้วก็หาข้าผ้าข้าวผ้าน้ำให้กินแบบนี้นะ
โอ้ย
อันแต่แค่ก็ยังบ่ทันมาเนาะพี่น้องแต่ เฮ็ดอันเฮ็ดฮีตก่อนแบบเฮ็ดให้ขึ้นเฮือนเฮ็ดแต่เช้าเฮ็ดตอนตะเวนยังบ่ทันขึ้นก่อนแต่ตอนนี้ตะเวนมันขึ้นขึ้นละ คนยังบ่ทันมาแขกยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย แขกมาแล้วก็จะได้ผูกคอต่อแขนเข้าพาขวัญกัน ตอนนี้ก็เฮ็ดอันฮีตของแบบประเพณี ของผู้ไทยเนาะขึ้นเฮือนขึ้นศาล มื้อนี้ก็เป็นมื้อเดือนสามออกไม้สามค่ำเนาะพี่น้องเป็นมื้องามยามดี บัดเฮ็ดอันนั้นแล้วบัด พามขึ้นเฮือนพี่เลยแล้วแล้วก็พี่น้องเอ้ยชุมค่อยก็จะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาละมอนเพิ่นเฮ็ด แจ่วมะกอก มาเฮ็ดกินท่าแขะพี่น้อง พิธีแล้วจบแล้วก็มาเฮ็ดกินท่าแขะเดี๋ยวจักหน้อยก็มัดแขน อืม
เจียวมะกอก
แจ่วมะกอก ผู้ลาวเฮ็ดแจ่วมะกอก
มาสิสิบายเจียวมะกอก
<laughs> นี่ก็คือแกงกระดูกหมูเซอร์เซอร์มาฟักมาแฝงเนี่ยเนาะพี่น้อง อันนี้คือคอยแกงเมื่อเช้านี้แต่คอยพี่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันตื่นแต่เช้าแห้งค่อยตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีสามตีสี่พูนนะพี่น้อง ลุกมาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ นี่ก็คือกระซามข้าวหวานเขาเนาะกะละมังบากใหญ่ทั้งเยาวะกระซามในทั้งเยาวะกะละมังแน่เนาะพี่น้อง ตื่นมาพา พากันขูดมะพร้าวแล้วก็ตัดข้าวต้มตัดนี่พี่น้อง แซ่บได้พี่น้อง อืม ยังได้เชื่อน้ำตาลช้ำ นี่เฮาเซอร์ห้วยน้ำตาลเซอร์ ยังได้ขลุ่นวิญญาณวิญญาณเป็นเบาหวานเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังมีได้ขลุ่นโทเดี๋ยวซ้ำ
พี่ แล้วถามกูเด้อ
นี่แค่กะเริ่มมาแน่ละพี่น้องเอ้ย
แล้วถาม
เพิ่นมาค้ำมาคูนมือเดินสามเอาไม้สามค้ำแล้วก็ขึ้นเฮินเป็นมือค้ำมือคูน
ก็แล้วแล้ว บ่เหลือ ต่อไปแล้วถามกูเด้อ จื้อเด้อเด้อเลืมเนี่ยเด้อนะ
ว่าบีลายวะ
ว่าเลิก
คำบีลาย <laughs> ตอนนี้คนก็มาหลายมากก็ไม่ได้หลายปะเลอเพราะว่า เขาไปหลายมองหลายบ่เนาะแต่ละเฮิรนเขาก็ต้องมัดแขนแต่ละเฮิรนกันเลย ก็คนมีหลายปะเลอเฮามันสายแล้วเฮาก็เลย มัดแขนเนาะเพราะว่าเพิ่นมาค้ำคูณแล้วเพิ่นก็มือ เพิ่นบ่ได้อยู่ร่วมงานนำ
เด้อ เมื่อป่านนี้ คือว่าแต่ละมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันเด้อ วันนี้ก็เป็นวันดี วันดีทีเด้อเมื่อพาคนบอกว่าคุณมีจะเปิดลูกหลานส่งวงไม้ ผ่านมาก็เดินไม่ใช่ญาติเป็น อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บเป็นเป็นผมเค้กผมให้มีมาพอแล้วตั้งโต๊ะแปลกไป พาเป็นไหนว่าดีมื้อนี้เลยแต่ได้โอกาสจะเชิญพ่อแม่เราแก่ของเราฝันว่าตอนนี้แต่นี้ก็ไปของพระเจ้าทั้งหมด โลกของโกนชาตินี้หายทุกข์หายโชคหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา เพราะเข็นเว้นบ้าปณีไปโลกไปไกลยามมาเกิดว่าทางบ้านปีเก่าปีใหม่ของเจ้ามีสิ่ง แต่นี่ก็ไปของเจ้าที่พ้นของโกนชาติหลังนี้ประสบโชคขนาดเด้อ หายเช่าโชคโลกาหายโรคาและพยาธิอุบัติเหตุให้วัดไอ้นายมีคนที่คนตาย สัพพะอันตรายก็ต้องสูญหายวินาศข้อใจเราในเนื้อห่างไกล ผู้เสด็จใจเกิดนางวัตถุยางหน้าหน้าเกิดมาแต่กำเนิดก็ดี เกิดในห่างไกลก็ดีดีพระนำปีเก้าปีไม่มีของพระเจ้ามีสิ่งซึ่งสดใส เพื่อมีอายุวันนาสุขาภละอายุกันแต่นี้ต่อไป ท่านเจ้านอนหลับขอให้ผ่านดีเท้าเด้อ ไปซื้อหัวแล้วเจ้าเรียกเด้อแต่นี้ต่อไปเงินพันไหนนะเขากระเป๋าเจ้าเจ้าจะ
ไปเพื่อกะ ไปลายก่อน
สาธุ
พุทธสานะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็ผู้แก่บอกความรุ่งรุ่งธรรมะ เป็นนำพระเจ้าศาสนา ถ้าเป็นนำพระศาสนา เป็นนำบอกแก่ปฏิบัติ โคตรและโลกาเป็นนำเพื่อโชคและเพื่อโชคเป็นนำความมาได้ อยู่เย็นดีแล้วมันอยู่คนนี้จะมาไว้สบายรักษาโลกา น้ำมันนี้เป็นน้ำพระธรรมของพระสงฆ์เจ้าของเราเป็นน้ำดีน้ำมันนี้น้ำดีที่ได้แก่ตลอด วิทย์ไปเหนือไปใจคนเราอยู่ที่บกไปที่ที่บางทางเขาอาจประโยชน์ขึ้น ใจยันตูภาวังใจยันตูภาวังใจยันตูภาวังจะเป็นใจยามงคุดอันเป็นยิงตัวตกยิงบรมนบอกมาเถิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ้านี่คู่กันด้วยกันได้เลย
สาธุ
แห้ง ก็เรื่องข้าเฮือกัน
อยู่ดีมีแห้งคำคูณคำคูณ
ข้าเฮือกัน ข้าเฮือกันเด้อแรงมาผู้เขียนรอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะสี ใจยันตุใจยมังคะเลอปราชิตาปิลังเกสุเสปะทะวิโภคะเล นะเอปะทักขินาปะทักขินายะตานาลาปะทักขิปะทักขิเน ตา
พร้อมกู้ก็ได้บ่
ได้ได้
มา
เราได้เวิร์เชิญพ่อแม่เท่าแก่มองเก้าเอาขวัญว่าฉันคือเดินไม่ใส่ญาติมอยู่ดีมีแห้งแล้วเขาก็ไม่ลืมต่อห่อเหลงก็มีพายเชนนั้นมาผูกแขนรักซักแขนไว้ เต้าหน้าจัตตาโลธรรมเอาท่านโทภวโนสุขังพลังยืนยืนเด้อเด้อ เบอร์เบอร์เบอร์ เออเจ้าอยู่เทิงมาแล้วท่านเหรอ จับเด้อจับเด้อจับเด้อ
นี่ผูกแขนเจ้าภาพเด้อพี่น้องเพราะว่าเจ้าของเฮิน
ปัญญากับบ่แม่นมืออนาถาเป็นมือโชคไม่ใช่ มู่เจ้าก็จึงได้โอกาสน่าเชิญพ่อแม่เฒ่าแก่มองเก้าออกขวัญขึ้นเดินไม้ใส่ญาเต็มอยู่ดีแม่งเป็นมือคำวันคูณมือจบมืองามมืองามยามดีแล้วกันทั้งคู่นี่ก็มีไพ่จะแขนผู้ละเช่นมาผู้แขนรักจักแขนไว้ แต่นี้ต่อไปขอผู้เจ้าทั้งสองก็อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีเป็นสุขสนุกสบายเจ็บจะได้ใครจะมีเด้อ แต่นี้ต่อไปขอพระเจ้าทั้งสองสมบัติบิยาคาเด้อลูกเด้อ เสื้อผ้าเต็มธงทะลุงภูเมกันทั้งคู่งานจะปูมันแก้วมันให้เจ้าเป็นผู้หังไม่มีนำกันสืบสานขอให้หมู่เจ้าได้สร้างหมาและโง่ควายตาหน้าก็ได้พ้นในเข้าก็เป็นอาจารย์ ตัดไปกินมาได้ก็อย่าพ้นจะเสียงเลี้ยงลูกเต้าก็จะรอดตายเฉยเลี้ยงลูกนี่ก็ได้หลายลูกชายก็ได้ไงขอพวกเจ้าได้ทั้งสองได้ใจแต่แก้เป็นเงินทองก็มีอายุวันนาสุขาอายุมันกว่านี้ให้รับมาด้วยจะไม่ช่วยช้าจะได้ลูกเด้อ เอาเด้อ
ทีมงานสาวลาววันป่าเพิ่นก็มาได้สาวนิ่มสาว
ครับ เอาบ่
สาวตี้ แต่ผู้เป็นตาแพกได้พี่น้อง
เอ้ยเดี๋ยว
เพิ่นก็มาร่วมงานนำ
เลย
สาวนิ่มเพิ่นมาค้ำคูณได้เบล่างหนึง
ก็สตีมาคำคูณเบล่างนึง
เงินจักแสนนิ่ม
จริงเอ้ยจริงจริงเชื่อจริงจริง
เงินห้าหมื่นกีบเบล่างหนึงเพิ่นมาค้ำมาคูณนี่นะ
เอามามานั่ง
สาธุคำคูณเด้อ
เมื่อนี้เป็นมือจบมืองามมืองามย่ามมืองามย่ามดีแล้วมีแม้มือพับปัญญามืออนาถาเป็นมือโชคมือได้เอากันได้มองเก้าเอาวันในลายใจยาว เอาง่ายแต่นี้ก็ไปเด้อภายในนี้มาสู่ลายใจคำพวกเจ้าหลงคือดาวข่าวคือฟ้าเจ้าอ้าง บ่หวานนอนรับก็จะได้เงินพันนอนพันจะได้เงินล้านได้ล้านเด้อไปกันมาได้กันมีความดีอยู่นั่นมาสิ่งของมาให้แต่นี้ต่อไปเจ็บก็บ่ได้ใครก็มีมีแต่ความสุขหาเจ้ามาจากอายุมันพันครับคุณนำด้วย
ได้นำดิ
เอาโอ้ย
<laughs>
อ่าเห็นอยู่ในเพชรเมื่อไหร่กันรูปรอที่สารจังแม่นซาดวะ
อ่าเงินออกใหม่
จังแม่นซาดรูปรออยู่เลยเลยโอ้ยลูกเอ้ยหลานเอ้ยขอโชคดีมีใจทุกคนทุกคนเด้อ เออให้ชื่อหวยเลยเงินแต่แท้นอนรับให้ฝันดีเด้อ ยากยากขอทำทุกยาก
น้องแป้งเพิ่นก็มาทุกคนสแปง
หาเงินก่อนนะครับ
สไลด์ตะลมเดียว
ค้างอะไรยังพูดน้ำลัง
โอ้ยเฮาก็ได้พายเสือเห็นบัดนี้พี่น้อง
ดีไม่แห้ง มันยืนสุขภาพแข็งแรง เป็นโฮมโฮมไส้ลูกหลาน
จ้า เฮาก็ได้พายเสือเห็นเสย สาธุ ขอให้สมคำปะคำเว้า สาธุ
อ่าถูกคนปะ ที่จะกิน
เป็นขึ้นเฮิรนขึ้นศาลเลยนี่นะถ้ามีโศกมีใส่เด้อ เป็นกรรมคำเต็มก็ประกอบแต่ความสุขนี่แหละเงินไหลนองทองไหลมาโลลาไหลเฮาสุขกายสบายใจ
โอ้ว้าวเป็นตันจะได้อะไร
ขอให้เจริญเจริญไปเรื่อยๆเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อมีหยังกัน มีหยังไก่หักไก่แป้งกัน เออ
สาธุ
ไม่มาเลย เออมีโชคมีชัยได้เงินไหลนองทองไหลมาโดลาไหลเฮาเงินเต็มกำคำเต็มกอบประกอบแต่ความสุขคำคูณมันยืนมันยืน
คนผู้แข่งด้วยคนคนเราผู้แข่งได้แล้วเนาะ เพราะแต่
เราแขนพระแขนพระแขน เออ แต่สาวไม่ได้พูด
ดูว่าผู้ ลูกหลานผู้เอา
เออเป็นสาวรักเพื่อนซ่านบ้านซองได้มีได้เพื่อนหลังใหญ่เงินโตให้มีดีมีแห้งเข้มแข็งเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งลูกเบิ่งเมียแหละเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ เป็นเด้อเดือนสามไม่คำตั้งให้มิตรมันก็เยอะมิตรเงินแต่คำไหล
นี่มีน้ำหวานสองโก้ดขายน้ำ ชาวพัน น้ำหวานสองโก้ด มาครับ
ในไอโหดเพิ่นก็มาค้ำมาคูนน้ำเพิ่นเอามีน้ำหวานสองโกดเงินเท่าเลย
เงินสิบพันเอ้ยสาวพัน
เงินสามพันเงินสองหมื่นกีบพี่น้องน้ำหวานสองโกด เอฟ ซี กับ
มีเอฟมี เอฟ ซี ไทยเพิ่นมานำ
ฮะ
พ่อบ่บัดนี้
ตู้ยังว่ามันไดแน่
เออแม่กับพ่อ
ทางนั้นก็ยังพูอยู่
อ้าว เนื้อเด้อผู้เฮาเด็กน้อยเด้อเนื้อเด็กเอ้ยลาก็เอาเงินบ่พันผู้เฮาเด็กน้อยนี่เด้อ เงินเฮาเฮินเฮาเนาะเออไม่ใช่ว่า
นี่เขาไอโหดมาอัน ค้ำคูณแล้วก็เพิ่นจะลงมากินอาหารแบบนี้เนาะลงกินข้าวปุ้นเป็นอะไรโหดแซ่บอยู่บ่
โอ้แซ่บอยู่ได้ แต่ว่าลายอีหลี
หลายเลย
ถามกับผู้เดียวเนาะพี่ก็แซ่บอยู่ได้
แซ่บอยู่บ่ทางพ้นกะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอฟ ซี ไอโหดเพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเนาะ
อืม
มากินข้าวปุ้นผู้ไทยฝั่งลาวเป็นอะไร
มากับมน
มวน <laughs> คือคือฝั่งไทยอยู่บ่เสียงเว้าสำเนียง
เอาบ้านค่อยกับเว้าเป็นอเดียวนี่แล้ว
วันเดียวนี่บ่
เว้าในเดียวเลย
เออว่าผู้ไทยนะเดียว
เดี๋ยวนี่ได้จะมานะจะมา
แสดงว่าว้าวอันห้าว้าวนี่ฮู้เริ่มหมดนักเรียนเนาะ
โอ้ยก็ฮู้แล้วเนาะปล่อยรับเลย
โอ้ย
อย่าปล่อยรับเลย
ปล่อยสิได้เพิ่นเพิ่นรู้ได้เพิ่นเหรอ
โอ้ยบ้านเฮาปล่อยเพื่อมีเป็นตีโลด ทางพี่กับผูกแขนยังมีแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องหลาย
กับน้าบ่าวนั่น อายุมันกัน
ตอนนี้เฮาเขาเก็บนะก็เฮาก็ ย่อผ้าเข้าพี่น้อง ย่อผ้าเข้าแค่ตอนนี้แค่บีลายเขามือมาละ เป็นอะไรแซ่บบ่จมยินเข้าอยู่นะ แซ่บแซ่บ หมูยังไงอาม่าเขาก็มาเทิดมาเทิดอยู่นอก ชายแล้วเด้